บทที่ 42 ภิกษุณีอาพาธ ในตอนนี้มีพระภิกษุมาแสดงธรรมแก่พวกเราสัปดาห์ละครั้ง ล่วงมาสักหน่อยก็ถึงเวรพระองคุลิมานมาแสดง ฉันไม่ได้ไปห้องประชุมในคราวนี้ เป็นแต่นอนแซวอยู่ในห้องตน และขอร้องภิกษุณีเพื่อนข้างห้อง บอกแก่พระองคุลิมานว่าวาสิฏฐีภิกษุณีอาพาธมาฟังธรรมที่ห้องประชุมไม่ได้ เมื่อเสร็จแสดงธรรมแล้ว นิมนต์ให้ไปโปรดวาสิฏฐีในห้องเป็นพิเศษด้วย จากครู่ใหญ่พระองคุลิมานก็มา เมื่อทักทายไต่ถามอาการตามธรรมเนียมแล้วท่านก็นั่งลง ฉันพูดขึ้นว่าที่ท่านมาเห็นอยู่นี้ เป็นสิ่งที่ไม่มีใครปรารถนาพบ คือภิกษุณีป่วยเพื่อเหตุความรัก และที่ป่วยครั้งนี้ก็เพราะท่านเป็นต้นเหตุ กระทำผิดไว้ที่พรากคู่รักเขาให้จากกันไป จริงอยู่ ตัวท่านก็เป็นผู้นำชั้นมหาแพทย์อันประเสริฐ ให้รักษาโรคใจที่มีอยู่แล้ว แต่ถึงพระพุทธองค์เป็นแพทย์วิเศษ ก็ไม่สามารถจะทรงบำบัดโรคของฉัน ให้หายขาดลงไปได้ด้วยลำพังอำนาจพระองค์ แต่พระองค์ทรงทราบด้วยพระปรีชาญาณในเรื่องนี้ได้ดี จึงประทานโอสถแก้โรคไว้ให้ฉันรักษาเอาเอง โดยอาศัยให้โรคนั้นเกิดขึ้นจนถึงขีดหนัก จะได้กำจัดมันถนัดมือ แต่ความจริง ผลกลับเป็นเช่นที่ท่านเห็นอยู่เดี๋ยวนี้ ไข้รักมีกำลังเพียงสุดวิสัยที่ฉันจะให้บรรเทาได้ ฉันจึงต้องการเตือนถึงสัญญาที่ท่านออกปากให้ไว้มาครั้งหนึ่ง คือในคืนที่ท่านชวนให้ฉันเป็นพรรคพวกสมรู้ร่วมคิดการทุจริต แต่ความคิดต้องเลิกล้มไป เพราะพระบรมศาสดาเป็นต้นเหตุ ในครั้งนั้นท่านสัญญาว่า จะไปถึงกรุงอุเชนี เพื่อนำข่าวกามนิตให้ทราบ ว่าเขายังมีชีวิตอยู่หรือประการไร ข้อที่นายโจรในครั้งหนึ่งได้ให้สัญญาไว้ ณ บัดนี้ฉันต้องขอเรียกร้องจากพระภิกษุให้ทำตามสัญญานั้น เพราะฉันอยากจะทราบแทบใจจะขาด ว่ากามนิตเป็นอย่างไรบ้าง ถ้ายังมีชีวิตอยู่ ได้ดำเนินชีวิตตนอย่างไร ตราบใดยังไม่ทราบความเหล่านี้ให้แน่ใจ ตราบนั้น จะไม่มีแก่ใจเปลี่ยนเรื่องคิดเป็นอย่างอื่น ทั้งจะเป็นเหตุมิให้ฉันมีน้ำใจคืบบำเพ็ญพรหมจรรย์เพื่อความพ้นทุกข์ต่อไปแม้แต่ก้าวเดียว เพราะฉะนั้น จึงสมควรเป็นหน้าที่ของท่าน จะกรุณาจัดการเรื่องนี้ให้ฉันฟื้นจากโรคคลุ้มคลั่งใจ โดยนำข่าวที่ต้องการมาบอกให้ทราบบ้าง เท่ากับได้เสพคิลานปัจจัยวิเศษขนาดหนึ่ง พอฉันพูดดังนี้แล้ว พระองคุลิมานผุดลุกขึ้นบอกว่า เมื่อต้องการเช่นนั้นก็จะจัดการให้ กล่าวแล้วก็ก้มศีรษะเดินออกประตูตรงไปห้องตน เข้าเครื่องบริขารมีบาตรเป็นต้น และในชั่วโมงเดียวกันนั้น พระองคุลิมานดุ่มออกจากป่าประดู่ลายไป ซึ่งใครๆเข้าใจว่า คงจารึกโดยเสด็จพระพุทธเจ้าแต่ฉันผู้เดียวที่ทราบความจริง เมื่อเริ่มจัดการตามที่นึกหมายไว้นี้แล้วอารมณ์ที่พลุ่งพล่านค่อยเบาบางลง อันที่จริงควรจะฝากความคิดถึงไปยังคู่รัก แต่มานึกอีกที ก็ออกจะเกินไป ไม่บังควรจะใช้พระภิกษุในทางเช่นนี้ อย่างไรก็ดี เมื่อพระองคุลิมานไปสำเร็จประสงค์ได้พบปะกามนิต ฉันก็นึกหวังอยู่ว่า ท่านคงใช้ปัญญาตามกาลเทศะ บอกเรื่องแก่คู่รักให้ทราบด้วยเป็นแน่ ฉันจะไปกรุงอุเชนีเอง และจะพาตัวกามนิตมาให้ได้ ไม่ให้มีอันตรายอย่างใดอย่างหนึ่ง ถ้อยคำเหล่านี้ ยังสะเทือนดวงใจฉันแรง พระองคุลิมานจะทำตามสัญญาที่ให้ไว้เมื่อครั้งยังเป็นโจรไหมหนอ ทำไมท่านจะไม่ทำตามสัญญา ถ้าท่านเห็นว่า เป็นความจำเป็นที่เราทั้งสองควรจะได้พบปะพูดจากัน เมื่อเกิดมีความคิดใหม่ขึ้นอย่างนี้ ก็นึกเห็นเป็นความหวังอย่างที่ไม่เคยนึกเคยฝันขึ้น มีอาการเผลอเม่องงงวย แล้วเลยชักกระยิมในใจ หากคู่รักของฉันได้มาเห็นหน้าก็ไม่มีเหตุอะไร ที่จะกีดขวางมิให้ลาเพศภิกษุณีไปเป็นภริยาเขา เมื่อยิ่งนึก คึกคักใจเตลิดจนลอยเหลิง ความเริงอารมณ์ยิ่งกำเริบในดวงจิต โลหิตฉีดขึ้นหน้าเพราะละอายใจ ยกมือขึ้นปิดหน้าตัวเอง กลัวจะมีใครในขณะนั้นมาสังเกตเห็น จะเกิดเป็นการอดสูไม่น่าดู เป็นทีว่าอาศัยผ้าเหลืองเป็นสะพานจากการแต่งงานที่ปราศจากความรัก ข้ามไปสู่การแต่งงานซึ่งมีความรักอย่างดูดดื่ม อาการกิริยาของฉันนี้ อาจเป็นปัจจัยให้คนอื่นตีความหมายไปได้หลายสถาน แต่เมื่อสำเร็จแล้วตามประสงค์ ใครจะเห็นอย่างไรก็ไม่น่าจะปรารม เพราะเป็นอุบาสิกาที่มีความศรัทธามั่นคงในคณะสงฆ์ ก็ยังดีกว่าเป็นภิกษุณีในคณะสงฆ์ซึ่งมัวคิดพล่านแต่นอกหน้าที่ ถ้าพระองคุลิมาน นำข่าวมาบอกได้มั่นเหมาะ ว่ากามนิตของฉันยังมีชีวิตอยู่ และได้ทราบความจากการที่พระองคุลิมานกับคู่รักของฉันได้พบปะสนทนากัน ว่าเขายังซื่อตรงในความรักที่มีต่อกันอยู่ ฉันก็อาจไปกรุงอุเชนีได้แน่แท้ เมื่อเพลิดเพลินในความคิดอันถูกอารมณ์เรื่อยเจื้อยเช่นนี้ เลยเกิดเป็นภาพขึ้นในดวงจิตว่า เช้าวันหนึ่ง ฉันเดินจาริกถึงกรุงอุเชนี ไปยืนรับอาหารบิณฑบาตหน้าประตูบ้านเธอ เธอออกมาใส่บาตรแล้วก็จำฉันได้ ต่างคนมีความปลาบปลื้มเหลือที่จะกล่าว อันที่จริง ระยะทางไปถึงกรุงอุเชนีนั้นไกลมาก ไม่สมควรที่ภิกษุณีจะไปโดยลำพัง แต่การที่จะแสวงหาเพื่อนเดินทาง ก็ไม่เป็นการยากเย็นอะไร เพราะในระหว่างที่คิดวุ่นว้าใจอยู่นี้ โสมทัตเกิดมีอันถึงความตายไปอย่างอนาถ กล่าวคือ เขาเป็นนักเลงสกา หลงไหลเล่นสกาจนทรัพย์สมบัติย่อยยับหมดตัว แล้วก็ไปโจรน้ำตายที่ในแม่คงคา เมธินีเสียใจเศร้าโศกเป็นอันมาก ในที่สุดถวายตนออกบรรพชาเป็นภิกษุณี ที่เมธินีเป็นภิกษุณี ไม่ใช่เพราะมีศรัทธาเลื่อมใสนัก ทั้งความเป็นภิกษุณีย่อมเข้ากรอบวินัยเข้มงวดมาก ที่ออกบรรพชาก็ประสงค์จะมาอยู่ใกล้ฉัน เพราะเราทั้งสองรักใคร่สนิทสนมกันมาตั้งแต่เด็กแล้ว และฉันเชื่อว่า ถ้าเปิดเผยความรักเรื่องจะไปกรุงอุเชนี ก็คงยินดีไปด้วย และยิ่งกว่านั้นถึงจะไปจนสุดโลก เมธินีก็คงพอใจไปด้วย อันที่จริงเมื่อเมธินีมาอยู่ด้วย ทำให้ฉันมีใจกระตือรือร้นอีกมาก ส่วนฉันก็ช่วยเล้าโลมใจให้ส่างคลายทุกโศก ที่ต้องเสียสามีไป ครั้นถึงเวลาใกล้เข้ามา ที่พระองคุลิมานบอกกำหนดกลับ ฉันไปคอยรับที่ชายป่าทางด้านตะวันตกเฉียงใต้ทุกเวลาบ่าย ไปนั่งอยู่บนเนินใต้ต้นไม้ใหญ่ใบงาม เพื่อจะได้มองดูไปตามถนนได้ไกล เพราะพระองคุลิมานจะต้องมาทางนั้น เพราะคาดว่าท่านคงกลับถึงในตอนเย็น ฉันเพียรตั้งตาคอยอยู่หลายเวลา ถ้าจำเป็นจะต้องเฝ้าคอยกันตั้งเดือนก็ยินดี พยายามเที่ยวไปจนถึงวันที่8เมื่อพระอาทิตย์จะตกต่ำอยู่แล้ว ฉันป้องหน้ามองไป เห็นคนเดินเข้ามาทางป่าได้แต่ไกล บัดเดี๋ยวใจ ก็แลเห็นแววผ้าเหลือง เมื่อผู้เดินทางคนนั้นสวนทางกับคนตัดไม้ ซึ่งกำลังจะกลับบ้าน สังเกตว่ารูปร่างขนาดสูงใหญ่ผิดปกติก็จำได้ทันทีว่า ผิดจากพระองคุลิมานแล้ว ไม่มีใครที่มีรูปร่างอย่างนี้ ท่านมิได้พากามนิตของฉัน โดยไม่มีภัยอันตรายอย่างไรมาด้วยกับท่าน แต่ก็ไม่เป็นไร ถ้าท่านรับรองและบอกได้ ว่าคนที่ฉันรักยังมีชีวิตอยู่ ฉันก็พยายามไปหาเขาเองได้เหมือนกัน เมื่อพระองคุลิมานมาถึง ครั้นจะตรงถามเอาแต่เรื่องของตนก็นึกกระดาก จึงจำเป็นใจเย็นทักทายปราศัยถึงการเดินทางก่อน พระองคุลิมานเล่าว่า ในการจารึกนั้น แม้ทางจะไกลถึงไหนก็ตาม ฉันเคยบุกป่าฝ่าดงผ่านคามนิคมชนบทราชธานี โดยอาชีพปล้นสะดมมาจนชินแล้ว จึงไม่ได้ย่อท้อปลกเปรี้ยเลย ทั้งขาไปและขากลับ แต่ข้อที่ลำบากตามทางอยู่บ้างนั้น คืออาหารเพราะเป็นทางกันดารกว่าจะได้พบบ้านแต่ละหมู่แต่ละหลังคาเรือนเป็นการยาก แล้วมิหนำซ้ำ บางบ้านเมื่อเห็นท่าทางจะใจบุญ ฉันได้ไปยืนบิณฑบาตที่หน้าบ้าน เจ้าบ้านก็ใจบุญจริงอย่างคาด ถืออาหารออกมา พอสังเกตจำหน้าฉันได้ก็ตกใจผวากลับ ปิดประตูบ้าน หับประตูเรือน ขัดลิ่มตอกสลักโครมคราม เตรียมการป้องกันอย่างตื่นเต้น เป็นเช่นนี้ บางวันก็อดเลย จะได้อาหารบ้าง ก็จากผู้ไม่รู้จักฉันเท่านั้น คราวหนึ่ง เกิดเหตุกาหนใหญ่ ฉันไปยืนที่หน้าบ้านผู้มีอันจะกิน ห่างประตูสัก6-7 ก้าว เด็กๆในบ้านแลเห็นก็เดินอ้อมไปทางหลังเรือน ซึ่งฉันเหลือบเห็นตามรั้วไม้โปร่งช่องหนึ่ง คะเนว่าคงไปบอกให้ผู้ใหญ่ทราบ สักครู่หญิงครรภ์แก่คนหนึ่ง ถือภาชนะอาหารเปิดประตูบ้านตรงออกมาจะใส่บาตร พอเข้าใกล้จำหน้าฉันได้ดีก็เสียขวัญหน้าซีดเผือดลงทันที ร้องกรีดตะโกนจนสุดเสียงว่าองคุลิมานได้เพียงคำเดียวแล้วต่อไปพูดไม่ออกยืนตะลึงงันสิ้นสติ ต่อภาชนะอาหารหล่นจากมือลงโครมแตกกระจาย จึงตื่นจากจังงังพลวพละหันหลังกลับออกได้วิ่งเต็มฝีเท้า คราวนี้หาเข้าทางประตูออกมาไม่ ไพร่เข้าไปทางช่องรั้วนั้น พุ่งหัวปักลงข้างใน สองมือยันดินติดท้องอยู่ครึ่งตัว เท้าทั้งสองเชิดดิ้นถีบลมอยู่กระเดวกระเดว ฉันสงสารเป็นอย่างยิ่ง จะเข้าไปช่วยแหวกช่องรั้วให้ก็กลัวจะตกใจดีฝ่อหนักขึ้น ไม่เห็นทางอื่น นอกจากวิธีที่ฉันเคยนับถือว่าขลังนักกล่าวคือ ทำสัจจะกิริยา ได้ตั้งสัจจาธิสถานดังๆให้ได้ยินว่า ยะโตหังภคินีอริยายะ ชาติยาชาโต นาภิชานามิสันจิตจะปานัง ชีวิตาโวโรเปตา เตนะสัจเจนะโสถิเตโหตุโสถิคัพพัสสะ พอสิ้นเสียงสัจจาธิสถาน ลูกก็ผลุดจากครรภ์โดยสวัสดิภาพ แม่ก็หายจากตกใจ มีขวัญอยู่กับตัวเป็นปกติ ย้อนออกมาไหว้ฉันด้วยมือสั่นๆยังไม่สู้ไว้ใจนักขมีขมันอุ้มลูกเข้าทางประตู ฉันต้องเลยไปบิณฑบาตข้างหน้า เมื่อพระองคุลิมานกำลังเล่าการเดินทางเพลินอยู่ ฉันขอลัดตรงไปถามข่าวคราวคู่รัก เพราะไม่เป็นอันฟังเรื่องอื่นๆ ใจร้อนจ้องจ่ออยู่แต่เรื่องที่อยากทราบทุกขณะจิต หัวใจเต้นแรงด้วยกำลังยินดีจะได้ข่าวระคนกับวิตกจะไม่สมหวัง องคุลิมานบอกว่ากามนิตยังมีชีวิตอยู่ดีเป็นเศรษฐีมั่งมีมาก ฉันได้พบกับเขาด้วยตนเอง ท่านเล่าให้ฟังต่อไปว่า เช้าวันหนึ่งเมื่อไปถึงบ้านเธอ ซึ่งเป็นคฤหาสน์ใหญ่ไพศาล พวกภริยาเธอออกมาด่าว่าท่านเปิงเปิง แล้วเธอออกมาไล่ภริยากลับเข้าบ้าน วิงวอนขอโทษท่านต่างๆต่อไปท่านเล่าเรื่องโดยตลอดอย่างละเอียด เหมือนที่เธอเล่าให้ฉันฟัง ท่านเล่าเสร็จแล้วก็ก้มศีรษะหันกลับไปทางหนึ่ง แต่ไม่ได้เข้าไปในป่าประดู่ลาย ฉันประหลาดใจถามทันทีว่า ไม่เข้าไปวัดดอกหรือ ท่านตอบว่า ฉันได้จัดการตามที่ต้องการให้ฉันทำสำเร็จผลเรียบร้อยทุกอย่างแล้ว เป็นอันได้เปลื้องปฏิญญา และไม่มีอะไรเป็นเครื่องกีดขวางแก่กัน ที่ฉันจะเดินทางไปทิศตะวันออก ตามรอยพระบาทพระพุทธเจ้า สู่กรุงพาราณสีณกรุงราชคฤห์ ซึ่งฉันคงจะติดตามไปจนพบพระองค์ พอพูดจบพระภิกษุมีกำลังพละกายเป็นพิเศษ ก็มิได้หยุดพักอีกต่อไป รีบรุดเดินสาวก้าวยาวมุ่งไปตามทางในชายป่า ฉันจ้องดูพระองคุลิมานอยู่เป็นนาน ดวงตะวันในเวลาเย็นจวนจะตก ฉายกายท่านเป็นเงายาวไปทางไหล่เขาซึ่งอยู่ข้างหน้าเป็นทิวพืชจนจดขอบฟ้า ดูประหนึ่งว่า มีใจอันเร่งร้อนออกไปก่อนกายที่เดินตามไปไม่ทัน ส่วนฉัน ยืนตะลึงอ้างว้างไม่มีจุดมุ่งหมายที่จะส่งความคิดไปที่ไหนแม้แต่น้อย หัวใจฉันหมดหวังเสียแล้ว ความที่ใฝ่ฝันไว้เป็นอันสิ้นไปแล้ว ที่เคยได้ยินนักพรตผู้หนึ่งกล่าวว่า มุมบ้านของหญิงปากร้ายก็คือความเป็นไปของครอบครัว ข้อความนี้ เข้าไปปรากฏในดวงใจอันเหี่ยวแห้ง ตรึกนึกทบไปทวนมาอยู่หลายหน ความรักของฉันอยู่บนลานอโศกอันงาม ภายใต้ดวงดาวและแสงเดือน ฉันคงไม่โง่พอที่จะแร่ไปหาความเป็นอยู่แห่งครอบครัวในกรุงอุเชนีเพื่อพร่าเกียรติยศ ลงเกลือกกลิ้งทะเลาะกับหญิงปากร้ายภริยาเธอ ฉันคลานกลับไปสู่ห้องด้วยความลำบากไปถึงก็ละเหี่ยหมดกำลัง นอนทอดอะไรอยู่บนที่นอนความหวังที่มุ่งไว้อย่างปลาบปลื้ม มาพลันละลายไปในทันทีทันใด ดังนี้ เหลือวิสัยที่จะหาอะไรมาต้านพิษไข้ใจ ซึ่งรุมรึงอยู่มิให้กำเริบขึ้น เมธินีอุตส่าห์ประคับประคองพยาบาลฉัน ซึ่งกำลังเจ็บหนักอยู่ตลอดทั้งกลางวันกลางคืน นับว่ามีน้ำใจรักใคร่ฉันจริงๆ การพยาบาลเป็นอย่างดีของเมธินี และที่คอยเล้าโลมเอาใจอยู่เสมอ กระทำให้ฉันสงบความทุกโศกปฏิฆะมีอารมณ์เป็นปกติได้ดีขึ้น เป็นเครื่องช่วยให้ไข้ และความเจ็บปวดส่างเบาไปตามด้วย ฉันเกิดมีความคิดขึ้นใหม่ ที่จะจารึกเดินทางไปอีกทางหนึ่ง ไม่ใช่ทางที่ฉันขอร้องให้พระองคุลิมานไป แต่เป็นทางเดียวกับที่พระองคุลิมานไปเองก่อนหน้านั้น ฉันจะโดยเสด็จตามรอยพระบาทพระพุทธเจ้า จนกว่าจะพบพระองค์ ฉันยังจะไม่รู้สำนึกอยู่อีกหรือ ว่าถ้าความรักยังหนาแน่นมาก ความทุกข์โทมนัสก็ยิ่งทับถมหนักด้วย และด้วยเหตุฉะนี้ ฉันนึกหวังว่า เมื่อตามไปจนได้เฝ้าพระพุทธเจ้าแล้ว พระองค์จะทรงพระกรุณา ประทานความมีชีวิตใหม่ให้แก่ฉัน เพื่อสามารถรีบเร่งถอนตนดำเนินไปสู่วิมุตติ หลุดพ้นจากความอาลัยพัวพันโลก ฉันบอกความดำริไว้นี้แก่เมธินี เขาก็เห็นพ้องต้องใจด้วย โดยฉันเองก็ไม่นึกคาดว่าจะง่ายถึงเช่นนั้น เพราะดูเขาปิติยินดี ถึงกับเขียนภาพขึ้นในใจคล้ายๆเด็กว่า จะได้ร่อนเร่ไปในแดนต่างๆตามอำเภอใจ เสมือนนกที่ถือเอาอากาศ เป็นทางโคจรไปแดนประเทศไกลตามฤดูกาลโดยเสรีภาพ แต่การที่ตกลงจะไปนี้ต้องรอจนกว่าฉันจะหายเป็นปกติ มีแรงพอซะก่อน แต่ครั้นค่อยมีกำลังวังชาขึ้นบ้าง ก็พอดีถึงฤดูฝนต้องเลื่อนเวลานานออกไปอีก ในคราวที่ทรงแสดงพระธรรมเทศนาท้ายฤดูฝน พระพุทธเจ้าเคยตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ครั้นถึงเดือนสุดท้ายในฤดูฝน ตะวันฉายแสงกำจัดเมฆที่อุ้มน้ำไว้ให้กระจายหายไป แล้วแผดรัศมีอยู่สูงกลางพโยม เผาหมอกหมดสิ้นไป ปรากฏความสว่างจ้า มีอุปมาฉันใด ความมีชีวิตอยู่เป็นภิกษุสงฆ์ก็มีอุปมาฉันนั้น ครั้นสิ้นฤดูฝนแล้ว เราสองคนออกจากสุมทุมพุ่มไม้พระกฤษที่อยู่ทางประตูโกสัมพี เลี้ยวไปทางตะวันออก มุ่งทางซึ่งปานประหนึ่งดวงสุริยะในบรรดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คือองค์พระบรมศาสดาสถิตอยู่